สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ออพามาดู ทุ่งนาข้าวนะคะ สวยเหลืองอร่ามแล้วค่ะ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว
แล้วเอตึกสองตึกนั่นคืออะไร
คือโรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลอะไรอ่ะ
โรงพยาบาลอะไรเนาะตาเปียกเขาจำไม่ได้
บัวทองสอง
เออใช่มั้ง
เนี่ยไอ้ทุ่งนานี่อยู่ใน ไอ้ แถวอำเภอบางบัวทองเนาะดูก็ยังมีทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่
แล้วก็
นี่
มีนี่ด้วยครับ signature คือนกกระยาง
รู้ได้ไงเป็นนกกระยาง
อ้าวแล้วนกอะไรอ่ะ เรียกว่านกอะไรอ่ะ
ไม่ ก็ไม่รู้เหมือนกันเรารู้ได้ไงเป็นนกกระยาง
ข้อขามันผอมๆอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
นู่นนะดูนะครับดูเยอะมากแถวขาวนู่นน่ะขาวๆนู่นเขาจะไม่บินขึ้นนะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวคงจะบินขึ้นให้ดูเนาะ
ดูก่อนเลย เยอะมากเลย
เนี่ยดูทุ่งนาข้าวเขียวขจีตอนนี้ก็เริ่มออกรวงแล้วเริ่มจะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ดูนกกระยางเขามาหากินเขามาลงกันเยอะเลย นี่มีต้นมะพร้าวดูวิว สวยงามมากเลยครับผมนู่นตรงนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนาะ โดยล้อมรอบเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรไปหมดแล้วก็จะมีทุ่งนาอยู่ตรงนี้ประมาณเกือบเป็นร้อยไร่อะครับ เนี่ยนกกระยางเขาจะลงมาหากินหอยกินปูกินปลาน้ำตรงนี้เขาก็ เริ่มจะแห้งเขาปล่อยน้ำออกจากคลองเนาะ ตอนนี้มันก็จะมีปลา มีหอยมีอะไรเขาเลยมาจับกินกัน
ก็จะไปดูตู้เย็นเฉย ไปแล้ว โอ้ไปซื้อไข่อีกแล้วเนี่ย
เขาไม่บินให้ดูเลยเนาะเขาเห็นขาวๆนั่นคือนกกระยางทั้งหมดแล้วครับ เนี่ยเยอะมากอยู่นั่นร่วม200ตัวที่อยู่นั่นน่ะ
ใช่สวยมากเลย ดูบรรยากาศแบบโห ยิ่งตอนนี้นะพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วค่ะ
เนี่ยดูข้างๆนี้ถนนนี่จะเป็นอะไรดอกหญ้า
ใช่ดอกหญ้าป่าปูน <laughs> ดูได้ดอกหญ้าเห็นไหม สวยนะเนี่ย แล้วต้นข้าวนะใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว
นี่เขาเรียกหญ้าอะไร
ฮะ
เขาเรียกหญ้าอะไร
เขาเรียกว่าดอกหญ้าไง
ก็รู้แล้วดอกหญ้ามันเป็นหญ้าชนิดไหน
ชนิดไหนอะ
เอารู้ไหมเนี่ยเอานี่แหละคนกรุงเทพไม่รู้เมียงชื่อหญ้า
ไม่รู้อ่ะ หญ้าอะไรล่ะ อ่ะคนบ้านนอกอ่ะหญ้าอะไรคะ
หญ้าหางกระรอก
โอ้โห อ่ะ
ไหมดูดอกเขาเหมือนหางกระรอกไหม
เออโอ้เก่งมาก
นี่แหละเขาเรียกไอ้หญ้าหางกระรอก
นะสวยเลยแล้วดูต้นมะพร้าวมันน่ารักจริงๆเลย
จะรอให้นกเขาบินให้ดูเนี่ยครับนกเขาก็ไม่บินให้ดูสักที
บิน
ต้องไล่ปลาไปก่อนละมั้ง
เขาจ้องปลา
ใช่ใช่เขายืนนิ่งเลยนะ
เห็นไหมจ้องปลาปลามาเมื่อไหร่ฉันจิกเมื่อนั้นนี่ไงมีนกที่สองตัวบิน
เขายืนนิ่งเลยไม่อะไรเลย
<laughs> เออเหอะ
อีกฝั่งเป็นทุ่งนานะพออีกฝั่งเนี้ยก็เป็นตึกแล้วเนี่ย เป็นตึกอาคารพาณิชย์ นะแต่ทุ่งนาก็มีตรงที่เห็นเนี่ยตรงนี้คือต้นไม้ที่ทางหมู่บ้านเขาปลูกขึ้นมาเนาะ เป็น หมู่บ้านจัดสรรเขาปลูกต้นไม้ตามถนนเข้ามา นี่ตรงนี้เป็นอาคารพาณิชย์ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเดี่ยว
ใช่หมู่บ้าน
นะ หมู่บ้านคุณอะไรเวสเกตคอร์ดยาร์ดนะครับผม ก่อนทางที่จะถึงตลาดน้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่
เพราะตรงนี้มันมีหลาย มีหมู่บ้านแต่หลาย
ใช่ อีกฝั่งก็จะเป็นวิวทุ่งนานี่เป็น โรงพยาบาลบัวทอง2
ทุ่งนาดูเลย
นี่ โหจะรอ
มองสุด
สุดลูกหูลูกตา
ลูกหูลูกตาเลยอลังการมากสวยมากเลยดูดิมองแบบ เยอะแยะมากเลยกี่ร้อยไร่เนาะ เนาะ
ประมาณ100 ไร่อ่ะ
เนาะถึงนะเพราะว่าเยอะมากเลย
ใช่
เยอะจริงๆ
ดูนกเขายืนนิ่งไม่บินให้ดูเลย โอเคครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะก็พาดู
ทุ่ง
วิวบรรยากาศทุ่งนาใน
นาข้าว
อำเภอบางบัวทอง
อืม
ที่ว่ายังมีทุ่งนาหลงเหลือให้ดู
อืม
ให้มาชมลมเย็นสบายตอนนี้ลมพัดเย็นมาก
ทุ่งนาสวยมากเลยข้าวเหลืองแล้ว
โอเคครับ คลิปสั้นเจอกัน คลิปหน้าครับผม
เกี่ยวจะนะแม่เกี่ยวย้อนย้อน
โอเคครับแม่อ้อตอนนี้ท้องฟ้าเป็นไง
โอ้ยมันครึ้มไม่ได้ครึ้มอย่างเดียวค่ะตกแล้วค่ะพี่น้อง
นี่ฝนเริ่มตกแล้วเนาะ
ดูบรรยากาศแบบชิลๆเลย ทุ่งนาแบบสวยมากอลังการ สวยงาม ใกล้ได้เกี่ยวแล้ว
โอ้โห
ฝนตกแล้ว
ที่มองเห็นดูชัดเนี่ยคือว่าฝนเริ่มตกแล้วครับผม ก็คืนนี้อาจจะเป็นทุ่งนาทุ่งสุดท้ายของบางบัวทองเนาะ อีกหน่อยน่าจะเป็น
ตึก
ตึกหรือว่าหมู่บ้านจัดสรร
ก็บ้าน ก็
พอเขาล้อมมาหมดแล้วอะไม่ว่าโรงพยาบาลของบางบัวทองเนี่ยเขาล้อมมาหมดแล้ว
ใช่ ใช่
นี่ครับ เนี่ยก็คือ โรงพยาบาลบัวทอง2เนาะ ตอนนี้ก็มีทุ่งนาตรงเนี้ยผมคิดว่าอีกไม่นานจะเกินไม่กี่ปีนะ
มีทุ่งนาให้เห็น ให้ดูเป็นทิวทัศน์
มันน่าจะกลายเป็นตึกหรือกลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรเราอาจจะหาวิว ไอ้ชัดดูงี้ไม่ได้นะแม่
ใช่ แล้วก็จบกัน ตรงทุ่งนานะคะและก็ฝนตกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะว่าจะพาไปดูอะไรและคลิปหน้าๆนะคะสวัสดีค่ะ